นี่นะคะข้าวนาปังของเราทำไมน้ำแห้งเร็วจังอันก้มก็ก้มนะคะอันถอดก็ถอดเพราะมันเป็นสองระยะดำใหม่ด้วย สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนี่นะคะหนึ่งสูงมีสิบเอ็ดต้นโอ้ทำข้าเม่าได้ดิไข่หอยเคลนี่ก็มี งามๆเลยจ้าครั้งแรกในชีวิตทำนาเองนะนี่อ่ะข้างล่างจะเป็นหอยจูบนะคะที่เราปล่อยไว้เลี้ยงหอยจูบกับหอยเชอรี่ในนาข้าวนะคะเหลือจากหอยกินก็เป็นข้าวเรานะคะอื ก็โออยู่นะโอเคไม่บาย